สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำปลานึ่งมะนาวนะครับปลานึ่งมะนาวสไตล์ของผมนะครับสูตรของผมครับง่ายๆนะครับทุกคนทำตามได้นะครับ บางคนไม่ทำเพราะว่ามันอาจจะดูยุ่งยากนะครับแต่วันนี้ผมจะมาทำแบบง่ายๆเลยนะครับทุกคนทำทานได้นะครับเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำปลานะครับ เดี๋ยวผมจะทำสองตัวนะครับทุกคนปลานึ่งมะนาวสองตัวนะครับ อันนี้เป็นปลาเก๋านะครับทุกคน ตัวไม่ใหญ่นะครับ นี่นะวันนี้ปลาได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็บั้งนะครับเพื่อความสุกง่ายนะครับปลาจะได้สุกง่ายนะครับ นี่นะครับบั้งประมาณนี้นะทุกคนนี่ครับ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันนะครับ ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามานึ่งนะครับนึ่งสองตัวนะครับทุกคนผมทำสองตัวนะครับ ใส่ตะเกียบรองนะเพื่อให้ความร้อนเข้าไปใต้ท้องนะครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมนะครับดับคาวครับแล้วก็ขิงนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปนึ่งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราเข้าเอาปลาเข้าไปนึ่งเลยนะครับ น้ำร้อนน้ำเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราต้องจับเวลานะครับจับเวลานะทุกคน คราวนี้ระหว่างรอปลานะครับเดี๋ยวเรามาทำน้ำราดนะครับเรามาทำน้ำนึ่งมะนาวนะครับเดี๋ยวเรามาทำทำวิธีไหนตามรับชมได้เลยนะครับ นี่นะครับน้ำ นึ่งมะนาวนะครับ ผักชีนะครับ หนึ่งถ้วยนะครับ กระเทียมนะครับ หนึ่งถ้วยนะครับ พริกขี้หนูนะครับทุกคนพริกขี้หนูนะครับ พริกขี้หนูเขียวกับพริกขี้หนูแดงนะครับ พริกขี้หนูจินดานะครับ หนึ่งถ้วยนะครับ แล้วก็ น้ำจิ้มไก่นะครับทุกคน น้ำจิ้มไก่หนึ่งถ้วยนะครับ น้ำปลานะครับ นี่เป็นสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยนะครับแล้วผมจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมาทำเป็นปลานึ่งมะนาวครับสูตรง่ายๆเลยนะครับ สังเกตดูนะครับทุกคนสังเกตดูนะครับ น้ำปลาจะไม่ถึงถ้วยนะครับ ประมาณเศษสามส่วนสี่นะครับ แล้วก็น้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาวหนึ่งถ้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ชูรสนะครับทุกคน สองช้อนชานะครับ น้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายนะครับ สองช้อนชานะครับ เดี๋ยวเราไปลองปั่นกันนะครับ ลองชิมนะครับรสชาติ นี่เป็นสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับแล้วก็ทำเป็นปลานึ่งมะนาวได้นะครับ อร่อยครับ นี่นะทุกคนดูสีสันนะครับ นี่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นปลานึ่งมะนาวที่ผมบอกว่าทำเป็นปลานึ่งนึ่งมะนาวแบบง่ายๆนะครับเดี๋ยวมารับชมกันครับว่าทำแบบไหนนะครับ ระหว่างรอปลาสุกนะครับ เดี๋ยวเรามาซอยรากผักชีกับกระเทียมนะครับ เพื่อที่จะไปราดบนตัวปลานะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรารอปลาสุกครับ ปลาสุกแล้วนะทุกคน ปลาสุกแล้วนะครับ นี่นะครับปลาที่เรานึ่งนะครับ ปลาสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเทใส่จานนะทุกคน นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันต่อครับ นี่นะครับที่เราหั่นไว้นะครับทุกคนนี่ครับจำได้ไหมครับ โรยไปบนตัวปลาเลยนะครับ นี่ผมทำให้ดูนะครับไม่ได้ประดับจานอะไรนะครับไม่ได้หั่นมะนาวไม่ได้ประดับ ขอบจานนะครับทุกคนนี่ทำให้ดูครับแบบง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำน้ำรสชาติกันต่อนะครับ นี่นะครับ ที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็ ต้องใส่น้ำซุปด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าอันนี้เป็นสูตรน้ำจิ้มนะครับเราก็ใส่น้ำซุปครับเอ้ยน้ำน้ำซุปนะครับโทษทีนะครับ น้ำซุป ประมาณหนึ่งหวักครับต่อ น้ำจิ้ม หวักครึ่งนะครับ แล้วแต่คนชอบเลยนะครับอันนี้ปรุงแล้วแต่คนชอบแล้วเราได้อ่า เราได้ แล้วก็เพิ่ม ผงปรุงรสหนึ่งช้อนชานะครับน้ำมะนาวหนึ่งช้อนชานะครับ เพิ่มน้ำมะนาวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับอันนี้รสชาติแล้วแต่ทุกคนที่เราชอบเลยนะครับเพราะว่าเรามี เป็นน้ำจิ้มไว้อยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ลองมาชิมนะครับว่ารสชาติเราต้องการแบบไหนนะครับตามเราชอบเลยนะครับ นี่ผมได้แล้วนะครับทุกคน เสร็จแล้วเราก็มาราดบนตัวปลานะครับ นี่นะครับ ปลานึ่งมะนาวแบบง่ายๆนะครับ ประยุกต์มาจากน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ นี่นะครับทุกคนเราก็จะได้ปลานึ่งมะนาวนะครับ แล้วก็ผักชีนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ โรยเข้าไป นี่นะครับทุกคน เราก็จะได้ปลานึ่งมะนาวนะครับแบบง่ายๆนะครับประยุกต์มาจากน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดมีรสชาติอร่อยอยู่แล้วนะครับคราวนี้แล้วแต่เราจะปรุงนะครับว่าเราต้องการรสชาติแบบไหนต้องการเปรี้ยวหรือต้องการหวานต้องการเค็มนะครับแล้วแต่เลยนะครับเราสามารถปรุงเองได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนโอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ